นิทานอีสป ชาวนาผู้ใจดีกับสุนัขสีดำ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีชายชราผู้ใจดีคนหนึ่งอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ เขามีไร่นาเล็กๆ แห่งหนึ่งที่เขาปลูกข้าวและผักไว้กินเอง ชายชราอาศัยอยู่เพียงลำพัง ไม่มีครอบครัวหรือเพื่อนฝูง แต่เขามีสุนัขสีดำตัวหนึ่งที่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเขา สุนัขตัวนี้ชื่อว่าดำมันเป็นสุนัขที่ฉลาดและซื่อสัตย์ ดำคอยช่วยเหลือชายชราในทุกๆงาน มันจะตื่นเช้าไปกับเขาเพื่อไล่ฝูงนกออกจากไร่ ช่วยเขาแบกของหนักและเฝ้าบ้านยามค่ำคืนชายชราดูแลดำเป็นอย่างดี เขาให้อาหารมันทุกวันและมักจะคุยเล่นกับมันยามเหงา วันหนึ่งชายชราป่วยหนักเขาไม่สามารถทำงานในไร่ได้อีกต่อไป เขานอนซมอยู่ในบ้านด้วยความทุกข์ทรมาน ดำรู้สึกกังวลใจมาก มันรู้ว่าชายชราต้องการความช่วยเหลือ แต่ไม่รู้จะทำอย่างไร ในที่สุดดำก็ตัดสินใจออกไปหาอาหารให้ชายชรา มันวิ่งไปที่ป่าและล่ากระต่ายตัวหนึ่งมาได้ ดำเอาเนื้อกระต่ายกลับไปให้ชายชรา ชายชราดีใจมากเขาขอบคุณดำสำหรับความห่วงใย ดำยังคงออกไปหาอาหารให้ชายชราทุกวัน มันล่าสัตว์จับปลาและเก็บผลไม้ป่ามาให้ชายชราได้กิน ชายชราสุขภาพดีขึ้นเรื่อยๆ เขารู้สึกซาบซึ้งใจในความกตัญญูของดำ ชายชราและดำใช้ชีวิตอย่างมีความสุขร่วมกันจนกระทั่งชายชราเสียชีวิต ดำเสียใจมากมันนอนเฝ้าหลุมศพของชายชราเป็นเวลาหลายวัน ในที่สุดดำก็เสียชีวิตด้วยความโศกเศร้า เรื่องราวของชายชราผู้ใจดีและสุนัขสีดำคู่ใจของเขายังคงเล่าขานสืบต่อมา เป็นนิทานเตือนใจให้ผู้คนรู้จักกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ คติสอนใจ ความกตัญญูเป็นสิ่งที่ดีงาม เพื่อนแท้จะอยู่เคียงข้างเราเสมอในยามทุกข์ยาก สัตว์ก็มีความรู้สึกและสามารถตอบแทนบุญคุณได้